สวัสดีครับวันนี้พวกเรากลุ่มที่ สิบห้า จะมานำเสนอกรณีศึกษา Bangkok Digital Bank
ปัญหา หนึ่ง พนักงานกลัวและต่อต้านเทคโนโลยีใหม่ๆ แสดงถึง Fixed Mindset หรือความเชื่อว่าตนเองไม่สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ การที่ปฏิเสธต่อต้าน เอ ไอ หรือ Cloud Platform ซึ่งเป็นสัญญาณของการขาดความคิดแบบ Growth Mindset สอง พนักงานรุ่นใหม่มีแนวโน้มที่จะเบื่อกับงานประจำ ขาดความอดทน ต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่ แสดงถึงการขาด Resilience จึงทำให้พนักงานใหม่ๆ พลาดโอกาสในการสร้างรากฐานความรู้และทักษะที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของ Growth Mindset สาม ความขัดแย้งเป็นการสื่อสารและทำงานร่วมกันระหว่างวัยเริ่มมีปัญหา ความเห็นเริ่มไม่ตรงกัน การยอมรับความคิดเห็นของอีกฝ่ายลดลง เช่น ฝ่ายอาวุโสมองว่าพวกรุ่นใหม่ไม่อดทน ไม่มีความเคารพ หรือพนักงานรุ่นใหม่มองหน้าผู้อาวุโสล้าหลัง ไม่เปิดรับฟังความคิดเห็น จึงเป็นเหตุให้ทั้งสองกลุ่มไม่พยายามทำความเข้าใจหรือปรับตัวมุมมองของอีกฝ่าย ขาดความยืดหยุ่น ไม่มองความแตกต่างเป็นจุดแข็งของทีมได้ จึงเป็นหัวใจสำคัญของ Resilience และการทำงานร่วมกันในองค์กร สี่ เอช อาร์ จะใช้งบประมาณการฝึกสูง แต่ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงด้านทัศนคติและการมีส่วนร่วมที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม เอช อาร์ ใช้งบประมาณไปกับการฝึกอบรมมาเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มีการออกแบบหลักสูตรที่เน้นพัฒนาเฉพาะด้าน การฝึกอบรมที่อาจมุ่งเน้นทักษะทางเทคนิคเป็นหลัก แต่ไม่ได้ส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ จึงเป็นปัญหามากในการฝึกอบรม ความต้องการการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว พนักงานรุ่นใหม่ต้องการเห็นความก้าวหน้าในอาชีพอย่างชัดเจนและรวดเร็ว การจัดการแบบ Work Flexibility ที่ดีต้องสามารถตอบโจทย์ในส่วนนี้ได้โดยสร้างเส้นทางอาชีพที่ยืดหยุ่น ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการ Work Flexibility ความเบื่องานประจำ พนักงานรุ่นใหม่มักมองหาความท้าทายและความหลากหลายในงาน Work Flexibility ไม่ได้แค่หมายถึงการเลือกเวลาเข้าหรือออกงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความยืดหยุ่นในลักษณะงานที่อนุญาตให้พนักงานมีโอกาสในการทำงานที่หลากหลาย การสับเปลี่ยนหน้าที่ หรือการนำทักษะใหม่ๆมาใช้ในการทำงาน การขาดความยืดหยุ่นจึงเป็นสาเหตุหลักให้พนักงานรู้สึกเบื่อและหมดไฟ การเปลี่ยนสายงานอย่างรวดเร็ว เมื่อองค์กรไม่สามารถมอบความยืดหยุ่นให้ได้ พนักงานรุ่นใหม่จึงเลือกที่จะลาออกเพื่อหาโอกาสใหม่ๆที่ตอบโจทย์ตนเอง ปัญหานี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องความอดทน แต่เป็นเรื่องที่องค์กรไม่สามารถออกแบบสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ยืดหยุ่นพอที่จะรักษาและพัฒนาพนักงานกลุ่มนี้ไว้
บทความที่หนึ่ง รายงานประสบการณ์ธนาคารดิจิทัล สองพันยี่สิบสาม มีความน่าสนใจที่ปัญญาประดิษฐ์จะกลายมาเป็นหัวใจหลักของการเปลี่ยนแปลงของธนาคารกับธุรกิจ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เกือบครึ่งมักสนใจเปิดบัญชีกับบริษัทธุรกิจเทคโนโลยีใหญ่ๆ และธนาคารดั้งเดิมยังขาดความราบรื่นและความเป็นส่วนตัวในการบริการ สร้างผลตอบแทนให้ไม่ได้ตามที่ต้องการ การที่ธนาคารจะปรับตัว ธนาคารจำนวนมากเริ่มลงทุนในเทคโนโลยี ใหม่ บทความที่สอง แผนงานทางการเงินของสถาบันการเงินที่มีต่อพนักงานในอนาคต มีความน่าสนใจที่ว่าในยุคที่แรงงานรุ่นใหม่มีความคาดหวังเปลี่ยนไป การแข่งขันกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ทวีความรุนแรงมากขึ้น สถาบันการเงินจึงต้องปรับโครงสร้างแรงงานและช่วยให้พนักงานพร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอนแต่เปี่ยมด้วยโอกาส บทความที่สาม วิวัฒนาการทางการเงินของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การมาถึงของธนาคารเสมือน ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกใบอนุญาตแล้ว สาม รายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยธนาคารแห่งนี้จะเริ่มให้บริการในปี สองพันยี่สิบหก ช่วยเพิ่มการแข่งขันและเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงการให้บริการเงินได้อย่างง่ายขึ้น และระบบ เอ พี ไอ ยังช่วยให้บริษัทนอกภาคการเงินสามารถให้บริการทางการเงินได้ ขณะที่ภาครัฐเองก็เร่งออกมาตรการดูแลความปลอดภัยจากภัยไซเบอร์ที่สร้างความเสียหายมหาศาลในช่วงที่ผ่านมา แม้จะมีความท้าทายทั้งเรื่องความปลอดภัย แต่ฟินเทคไทยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงและอาจจะกลายเป็นผู้นำระดับภูมิภาคในไม่ช้า บทความที่สี่ การบริหารบุคลากรในยุคดิจิทัล ห้าจุดศูนย์ ต้องปรับใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น เอ ไอ และ Big Data ในทุกขั้นตอนการบริหารคนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ รองรับความเปลี่ยนแปลง และยกระดับความสามารถของบุคลากรในองค์กรอย่างยั่งยืน การผสานเทคโนโลยีเข้ากับความต้องการของมนุษย์มีความเข้าใจในเทคโนโลยี การที่จะเข้าใจเทคโนโลยีเราต้องมีประสบการณ์กับมัน เพราะเทคโนโลยีจะช่วยเพิ่มความแม่นยำ ลดขั้นตอนต่างๆ เทคโนโลยีจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้แก่พนักงาน บทความที่ห้า การออกแบบงานในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และการคงอยู่กับองค์กร บทความนี้ไม่ได้มองว่าโควิด สิบเก้า เพียงแค่วิกฤตด้านสุขภาพ แต่ขยายความเข้าใจไปสู่ระดับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของวิธีการทำงานผ่านแนวคิด เวิร์กดีไซน์ ให้ความสำคัญกับพฤติกรรมแรงงานหลากหลายรุ่น ซึ่งเป็นหัวใจของการบริหาร เอช อาร์ ยุคปัจจุบัน มีการเก็บข้อมูลช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างต่อเนื่องทำให้เห็นแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงก่อนและหลังโควิด สะท้อนปัญหาและยังนำเสนอแนวทางการจัดทรัพยากรมนุษย์อย่างชัดเจน
แผนงานเพื่อพัฒนาพนักงานของเรานะจะเป็นโครงการที่จะแบ่งหลักสูตรออกเป็น สอง กลุ่มเป้าหมายหลักนะครับ แต่ก็ยังมีการเชื่อมโยงกันเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อยู่นะครับสำหรับ พนักงานอาวุโสนะครับจะเป็นกิจกรรมแรกนะครับคือเริ่มจากกิจกรรมเชิงปฏิบัติโดยให้พนักงานได้เริ่มทดลองใช้เครื่องมือดิจิทัลง่ายๆก่อนในงานของตัวเองนะครับอย่างเช่นการใช้ เอ ไอ เพื่อสรุปรายงานต่อมาเราก็จะมีแบบฝึกหัดให้พนักงานเริ่มบันทึกความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากการลองใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับเพื่อสร้างความรู้สึกว่าตนเองทำได้ มันไม่ยาก ต่อมาเราก็จะเป็น Failure is a feedback ก็คือจัดทำแบบแบบฝึกหัดที่ให้พนักงานวิเคราะห์ข้อผิดพลาดของตนเองจากการใช้เครื่องมือใหม่ๆและปรับปรุงมุมมองจากความผิดพลาดให้เป็นบทเรียนสำหรับพนักงานรุ่นใหม่นะครับกิจกรรมของเราก็จะเป็นเริ่มจากการอบรมแบบปฏิบัติที่เน้นการทำงานความเข้าใจคุณค่าของงานประจำและการมองเห็น Big Process ของงานที่ทำอยู่ว่ามีผลกระทบต่อองค์กรอย่างไรและมีความสำเร็จอย่างไร และจัดกิจกรรมแข่งขันในรูปแบบ Gamification ที่ให้พนักงานแก้ปัญหาที่ซับซ้อนในระยะเวลาหนึ่งเพื่อฝึกความอดทนและความยืดหยุ่นเพื่อเผชิญกับอุปสรรค แล้วก็เริ่มพัฒนาบทเรียนสั้นๆบน Learning Platform ของธนาคารเกี่ยวกับหัวข้อการจัดการความคาดหวังในอาชีพ และให้พนักงานเลือกหลักสูตรที่ตนเองสนใจเพื่อสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของการพัฒนาตนเองและติดตามผลนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสำหรับพนักงานทุกคนนะครับกิจกรรม Reverse Mentoring Program นะครับให้พนักงานรุ่นใหม่เป็น Mentor สอนพนักงานอาวุโสกับเทคโนโลยีใหม่ๆส่วนพนักงานอาวุโสก็เป็น Mentee และแบ่งปันความรู้ด้านธุรกิจหรือทักษะการแก้ปัญหาจากประสบการณ์จริง มันมีหลากหลายวิธีในการแก้ปัญหาจากประสบการณ์นะครับ สร้างโครงการพิเศษที่ต้องใช้ความร่วมมือจากพนักงานหลากหลายแผนกและหลากหลายช่วงอายุ ให้ทำงานร่วมกันและเข้าใจจุดแข็งของแต่ละฝ่าย นโยบายของเรานะครับจะเป็น Internal Job Rotation Program ให้โอกาสพนักงานสามารถย้ายไปทำงานในแผนกอื่นได้เป็นระยะ เพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆและค้นพบความถนัดของตนเองไม่จำกัดนะครับ หรือ Project Based Career Path อนุญาตให้ พนักงาน สามารถเลือกทำโปรเจกต์ที่น่าสนใจจากแผนกอื่นได้ นอกจากงานประจำเพื่อสร้างโอกาสในการเติบโต และปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์การเลื่อนตำแหน่งให้เน้นที่ความสามารถและผลงานที่จะเป็นอายุงานเพียงอย่างเดียวเพื่อสร้างแรงจูงใจให้พนักงานรุ่นใหม่ Flexible Working Arrangement นอกเหนือจากการทำงานแบบไฮบริดให้มีการทำงาน ทดลองใช้นโยบาย Call House ที่พนักงานสามารถเลือกเวลาเข้างานและออกงานได้ตราบใดที่ ยังทำงานร่วมกันได้ตามปกติเพื่อสร้างสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานนะครับ สุดท้ายนี้ Coaching โปรแกรมจัดให้มีโปรแกรม coaching สำหรับพนักงานที่ต้องการพัฒนาตัวเองเป็นรายบุคคลโดยให้โค้ชภายในองค์กรหรือโค้ชภายนอกมาช่วยให้พนักงานสามารถกำหนดเป้าหมายในอาชีพและจัดการกับความท้าทายพัฒนาความ resilience ในระดับที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง พวกเรากลุ่ม สิบห้า ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ